ก็ เอาเรื่องร้องฟังดูเต๋าฟังไม่ค่อยชัดอ่ะ สระอาสระเออสระโออะไรบางทีมัน รวนๆนมๆกันไปไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องระยะไมค์ใช่หรือเปล่าก็ไม่ทราบ อาสาสมัครบางทีมันก็เออเออโสสมก มันไม่อาสาสมัครอย่างเงี้ย รูปปากให้มันไม่งั้นมันจะฟังไม่ชัดครับ เจมส์ ศัตรูหน้าไหน
มียักคิ้วอะไร แล้วตัวก็เป็นอย่างนี้
พร้อมจะจูบกับข้าศึกตลอดเวลา ศัตรูหน้าไหน ไม่เกรง ส่วนคชาเหมือนทอมงอนแฟน มันจะโมโหอารมณ์เสียอะไรตั้งแต่แรกเลยมันเหมือนแบบ
หงุดหงิดเหรอ
เหมือนทอมยืนงอนแฟนอะแบบ ไทยเรา ชูชาเชิดยังไม่มาอีกยังไม่สำนึกอีกอะไรเงี้ย อารมณ์ฮึกเหิมมันไม่ได้อารมณ์เสียนะ มันเป็นอารมณ์แบบ ขอแนวร่วมหน่อยอยากให้ทุกคนร่วมสำนึกอย่างที่เราคิดกันเราสละชีวิตเพื่อชาติได้เราต้องปกป้องความเป็นไทยของเราอะไรเงี้ยครับตอนนี้มันกลายเป็นแบบ ใจ นะมันก็ไปคนละอย่าง
พี่เต๋า
มันไปคนละอย่าง
ก็